ท่านผู้ชมครับมาดูกันตรงนี้ครับกับตำรวจตาคลีนะครับได้มีการบุกจับหนุ่มคลั่งสาดกระสุนปืนนะครับใส่เพื่อนบ้านสาวคนหนึ่งครับไม่ทราบเรื่องราวเลยนะครับกับเขาเลยเนี่ยมานั่งกินข้าวก็ถูกลูกหลงนะครับจนกระทั่งดับเลยทีเดียวไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับของวานนี้ทางด้านพันตำรวจตรีนะครับอาทิตย์แย้มกลิ่นนะครับสารวัตรฝ่ายสืบสวนของสภ.ตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ครับพร้อมด้วยมูลนิธิการกุศลตาคลีเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่ามีชายคลุ้มคลั่งใช้อาวุธปืนไม่ทราบขนาดกราดยิงในหมู่บ้านวินนี่นะครับในหมู่ที่หนึ่งตำบลตาคลีอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ครับที่บริเวณจุดเกิดเหตุนะครับเป็นบ้านซึ่งเปิดเป็นร้านขายของชำพบกับนางวัน วิวัน วัชิระนะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นเจ้าของร้านครับภายในร้านยังพบร่างของนางสาวชมพู่นะครับอายุ สี่สิบสี่ ปีซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกันนะครับนอนเสียชีวิตอยู่บนโต๊ะม้าหินอ่อนนะครับแล้วก็พบบาดแผลเนี่ยถูกยิงด้วยอาวุธปืนจำนวนหนึ่งนัดนะครับเข้าที่บริเวณไหล่ด้านขวากระสุนฝังในนะครับส่วนผู้ก่อเหตุนะครับก็ได้พักอาศัยเนี่ยอยู่บ้านตรงข้ามนะครับต่อมาจึงทราบชื่อว่าชื่อนายพลีนะครับและมีการตะโกนนะครับอยู่บริเวณหน้าบ้านของตนเองพร้อมกับในมือเนี่ยยังมีการถืออาวุธปืนขนาดจุดสามแปดนะครับแล้วก็มีปลอกกระสุนปืนเนี่ยวางอยู่ข้างๆตัวจำนวนแหมปลอกกระสุนปืนเนี่ยที่ยิงไปแล้วก็มีนะครับแล้วก็ยังตกอยู่นะครับในบริเวณบ้านด้วยเหมือนกันนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานนะครับจากการสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์เล่าอย่างนี้ครับว่าตนกับผู้ตายเนี่ยกำลังนั่งทานข้าวกันอยู่นะครับแล้วก็ผู้ตายเนี่ยกำลังจะเทข้าวเนี่ยใส่จานแต่ว่าพออยู่ๆนั้นนะครับก็มีกระสุนเนี่ยนะมาโดนกับผู้ตายนะครับแล้วก็บอกกับเพื่อนนะครับว่าตนเองเนี่ยโดนยิงและก็นอนล้มลงไปที่พื้นนะครับตนเองเนี่ยจึงได้รีบโทรหาแฟนของตัวเองนะครับแล้วก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบพอเจ้าหน้าที่กับมูลนิธิการกุศลตาคลีเนี่ยมาถึงก็ได้ทำการ ซี พี อาร์ นะครับกับผู้เสียชีวิตนะครับแต่ว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียเลือดมากจนกระทั่งนะครับเสียชีวิตในเวลาต่อมาโดยบริเวณจุดเกิดเหตุนั่นเองทางด้านคนร้ายครับพอทราบว่านะครับได้ยิงปืนเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อวานนี้โอ้โหนี่มันยิงกันมาราธอนกันจริงๆนะครับเมื่อวานนี้จนกระทั่งมาถึงตอนเย็นนะครับก็ยังยิงอยู่พบว่าคนร้ายรายนี้นะครับมีอาการทางประสาทส่วนเรื่องบาดหมางนะครับไม่เคยมีมาก่อนและก็ไม่ทราบว่าที่มาลงมือเพราะเรื่องใดนะครับจากนั้นผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ได้ตะโกนอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านของตนเองเจ้าหน้าที่นะครับทางด้านชุดสืบสวน ของสภ.ตาคลีเนี่ยจึงได้ทำการเกลี้ยกล่อมให้ทำการมอบตัวนะครับแต่คนร้ายรายนี้ก็ยังมีการตะโกนตอบโต้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องมีการวางแผนแล้วก็เข้านะครับบุกชาร์จตัวนะครับมากว่าจะจับได้นี่ก็เล่นเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจเหนื่อยกันเลยทีเดียวพอควบคุมตัวเสร็จนะครับก็เอานำตัวเนี่ยส่งที่สภ.ตาคลีนะครับเพื่อให้ดำเนินคดีต่อไปนะครับส่วนทางแม่ก็บอกว่าเอาไม่อยู่จริงๆกับเหตุการณ์นี้ถ้าเอาลูกไปไหนได้นะครับก็เอาไปเลยตัวตัวเองไม่มีเงินประกันหรอกอ่ะไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
พี่เล่าให้ฟังบ้างเนี่ยว่าเขามายิงยังไงพี่ตอนนั้นพี่ทำอะไรกันอยู่
นั่งกินข้าวกันอยู่ค่ะ
นั่งกินข้าวกันอยู่
จ้ะ
อ่าฮะแล้วเขายิงมายังไงครับ
เขายิงมาจากทางบ้านเขาค่ะ
ครับผม
แต่เราไม่รู้จุดยิงของเขาตรงไหนเพราะมันมืด
ครับ
เรามองเขาไม่เห็น
ครับ
อ่าแต่
ซึ่ง ครับผมซึ่งตอนนั้นพี่นั่งกินข้าวกันกี่คนฮะ
สามคนจ้ะ
สามคนมีใครบ้างฮะ
มีคนตายแล้วก็มีเราแล้วก็จะมีเฮียสมชายอีกคนนึงค่ะ
อ่าฮะครับผม
อ่า
แล้วเขามีเรื่องอะไรกับมีเรื่องอะไรกันมาก่อนนะกับผู้เสียชีวิต
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
เขาไม่ใช่คนที่นี่ค่ะ
คนคนไหนฮะ
เขาคนซอยถาวโรจ้ะ
คนไหนฮะ
ไอ้คนตายอ่ะ
คนตายอ๋อแล้วเขา
จ้ะ แค่มานั่งกินข้าวกัน
อ๋อ
เราไม่มั่นใจเพราะเราไม่เห็นนะแต่ได้ยินหลายเป๊ะเลยอ่ะ
อื
อ่าเขายิงมาตั้งแต่ตอนเย็นแล้วอ่ะ
ม
เขายิงมาพักใหญ่ๆแล้ว จ้ะยิงจากข้างในบ้านเขาอะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นปืนจริงหรือปืนแก๊ป
ครับ
ที่นั่งกินกันก็คุยกันว่าเป็นปืนแก๊ปเราเข้าใจตรงนั้น
อ๋อเย็นนี้ประมาณกี่โมงครับเย็นที่ได้ยินเสียงเนี่ย
เย็น ตอนโทรหาคุณแก้วกี่โมงแล้วเราก็ไม่ดูประมาณห้าโมงวะห้าโมงหกโมงนี่แหละหกโมง
ที่ได้ยินเสียงเขายิงปืนเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เขายิงตั้งแต่เมื่อวานนะพูดตามจริงเขายิงตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานเขายิงเป๊ะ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 แบบเนี้ยเราก็คิดว่าเขาไม่ได้มาทะเลาะกับเรานึกว่ายิงอยู่ทางนู้น
อ๋อ ครับ
เหมือนเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนอะนะ คิดว่าเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะมันจะใช้ยาเสพติดอ่ะ
เป็นกัญชาครับ
อ๋อ
กัญชาเหล้ากินเหล้าเออกินเหล้าสูบกัญชาก็คงวิปริตไปแหละดูแล้วไม่เหมือนปกติเขานะ
อ๋อเขามีประวัติ
อารมณ์ร้อน
แล้วเขาอยู่คนเดียวเหรอที่บ้าน
ก็อยู่กันด้วยกันนี่นะ
อ๋อ
อยู่ด้วยกันแต่พ่อกับแม่แต่บางทีป้าก็อยู่ไม่ได้นะอาละวาด
แต่ว่า
อ๋อหนีออก
ต้องหนีหนีหนีออกจากบ้านเมื่อคืนก็หนีออกไปนะก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์พอเขายิงยิงปืนเราก็กลัวเนาะ
ต้องออกจากบ้าน
เราก็เลยพากันหนีออกไปข้างนอก
แล้วแล้ววันนี้ป้ามาทำอะไรครับเนี่ย
ป้าก็มาดูดูว่าเป็นยังไงมั่ง
ดู อืมจะให้ดำเนินการยังไงพรุ่งนี้จะส่งสำนวนอะไรเงี้ยติดตามคดีให้
อืม อืม
แต่ไม่ได้มาประกันตัวใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
จะดำเนินการยังไง
คือจะจะมาบอกตำรวจด้วยว่าไม่ต้องประกันนะ ไม่ต้องให้ประกันนะอะไรเงี้ย จะบอกตำรวจด้วยเพราะว่า ถ้าอยากให้ตำรวจบอกมันว่า เอ่ออะไรนะ
ไม่ต้องประกัน
ไม่ต้องประกัน
ให้ให้
จบ
เออแค่นั้น
ค้านประกันตัว
เออเออ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ป้าได้คุยกับญาติผู้เสียชีวิตยัง
เออ เนี่ยนะเอา